เดี๋ยวต้องปิดเฟซนะ ท่านจะได้ลงได้
วันนี้มาโปรดโยมอีก ครั้งหนึ่ง อีกวันหนึ่ง โอ้โหร้อนเปรี้ยงๆเลยสังกะสี เดินระวังพื้นบางเหลือเกิน
แต่ระหว่างน้ำหนักเกินหลวงพ่อนิมนต์ทางนี้
น้ำหนักใครเกิน
น้ำหนักเกินอยู่ค่ะ
75 กิโลก็ถอยก่อนนะ ของเจ้าคุณยังจะไม่เกินยัง69 68อยู่ นี่ ไม่
เดินได้ค่ะ
อ๋อนี่โยมยาย อายุเท่าไหร่แล้ว
ตอบไหม
มีผ้ามาปิดสักนิดไหมปิดนิด ผ้าอะไรมาปิดกัน โอ้ ดี
ลองความร้อนหน่อย
ดีที่ช่วยนะ ดี นี่ กันความร้อน
แม่หลวงพ่อมา
วันนี้แม่โยมเหรอ
แม่บุญธรรมเขาเอามาเลี้ยงแต่เด็ก
อ๋ อ แม่บุญธรรมเอาโยมมาเลี้ยง
ๆค่ะ ค่ะ
แล้วตอนนี้อยู่กันกี่คน
แม่นี้เขาอยู่คนเดียวหนูอยู่ในบ้านกลางคืนก็เดินออกมาดู
อ๋ออยู่คนเดียวแต่โยมอยู่ที่บ้าน
ค่ะ ค่ะหนูอยู่หลังในนู้น
แล้วก็เที่ยวไปเที่ยวมาดู
ค่ะ
แล้วโยมอยู่กับใคร
หนูอยู่กับลูกชาย
ลูกชายทำอะไรนะ
ลูกชายทำงานที่อบต.ค่ะ
อ๋อ เป็นงานประจำแล้ว
มีงานประจำเดือนละ 7,000
เอ้าทำไม 7,000 เอง
ก็ได้แค่นั้นมันเป็น อะไรอะที่ไม่ใช่ประจำอะ
อ๋อลูกจ้างชั่วคราว
ค่ะ
แล้วสามี
ไม่มีค่ะ
ไม่มีแล้วตกลงอยู่กับแค่ลูกชาย
ค่ะ
7,000 ก็ลูกชายแค่ใช้คนเดียวก็หมดแล้ว ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วโยม
หนูขายของทำกับข้าวขาย
อ๋อทำกับข้าวขาย
ค่ะ
แล้ววันนี้ขายอะไรขายแต่เช้า
เมื่อเช้าส่งข้าวคลุกกะปิไปได้10 กล่อง
อ๋อ กล่องเท่าไหร่
กล่องละ40ก็เหลือ100 กว่าบาท
อ๋อหักทุนแล้วเหลือได้มา100 กว่าบาทก็พออยู่ของตัวเอง
ค่ะ
ได้ขายงี้ทุกวันไหม
ได้ขายทุกวันขายกับข้าว อะไรบางวันก็2 อย่าง ก็ได้100 กว่าบาทอะค่ะ
แล้วถ้าหน้าฝนก็ได้เหมือนกัน
เสร็จ ค่ะ
อ๋อก็ยังโชคดี
แม่พามา
ส่วนโยมแม่นี่ก็คือกี่ปีแล้วนอนอย่างนี้
นอนอย่างเงี้ยประมาณ6 เดือนแต่ถ้าติดบ้านคือไปไหนไม่ได้คานถ่ายคานอะไรก็5 ปี
5 ปี
วันนั้นที่พี่แป๊ะให้คอลลาเจนมา
อ๋อ
ออกเยอะเลยอ่ะ
อ๋อถ่ายเลยนะก็กิน
ออกมาเป็นหนอง
อ๋อขับมันเป็นหนองเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
กินน้ำ แล้ว ดีขึ้นไหม พอออกมา
เหมือนก็เหมือนเดิมมันก็ยังไหลเหมือนเดิมอะค่ะก็นี่ก็คือนอนรอ
ก็เหมือนเดิม อ๋อ รอไปสู่สวรรค์ รับทราบไหม
คุยบางครั้งก็คุยบางครั้งก็ไม่คุยแม่หลวงพ่อมาแม่
ให้นอนพุทโธสิ
พุทเขาท่องบางครั้งถ้าความจำเขาไปเขาจะท่องอิติปิโส
อายุเท่าไหร่นะแม่กัน
90
ฮะ
90
90โอ้แต่หน้ายังดูไม่ถึงนะ
แม่ชื่ออะไรบอกหลวงพ่อดิ ชื่ออะไร แม่
ชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่ออะไร
โสภา
ชื่ออะไร
ใช่ไหม นามคุณ
ชื่ออะไร
ชื่ออะไร เขียว
ตรงนั้นพี่แป๊ะอย่าเหยียบนะคะหนูเอาอันนั้นรองไว้
ฮะชื่ออะไร ระวังนะ
จะร่วงตกกันไป
เอาอย่าไปเหยียบอย่าไปเหยียบเดี๋ยวพังจ้ะ
<laughs> ชื่ออะไรแม่บอกพ่อดิ
อยู่ไปลงอยู่ใต้ถุนเลยนะ
ชื่ออะไร
ชื่ออะไรนะ
ไม่พูดซะแล้วหลวงพ่อมา
ไม่พยายามจะพูดอยู่แต่อ้าไม่ออกลง
เขาจะเป็นเหมือนความจำเขา
แล้วแม่ได้มี
มีน้ำในสมอง
ก็คือโยมเป็นคนดูแล
ใช่ค่ะ
แล้ว
เขาจะมีน้องสาวอยู่คนหนึ่งที่ว่ารับเงินเบี้ยยังชีพของแม่คนเนี้ย
อ๋อ
800แล้วก็เงินพิการ800เขาก็คือมาซื้อแพมเพิร์สให้นี่แหละ
อ๋อ น้องสาวของแม่
ค่ะ เนี่ยน้องสาวเขามี
อ๋อได้แค่800
แค่นั้นแหละ
ครับ เป็นเพื่อนเราทำเรื่องขอที่อนามัยได้ไหม
ทำเรื่องแล้วแต่ยังไม่มาค่ะตอนนี้ก็ใช้แพมเพิร์สน้องสาวซื้อมาให้แล้วก็มีของคนตายที่เขาให้มา
แล้วกินอาหารยังไงเนี่ย
ทานโจ๊กป้อนเอา
แล้วเวลาโยมไป
ขายของก็ให้นอนอย่างนี้แล้วเดี๋ยวเขาก็กลางวันหนูก็กลับมาให้นม
โยมต้องไปนั่งขาย
ไม่ขับรถส่งอะค่ะ
ส่ง
ส่งตามบ้านก็คนแก่ส่งคนแก่อย่างเงี้ย
ใช้เวลานานแค่ไหนการส่ง
ก็ประมาณ2 ชั่วโมง
2 ชั่วโมง ก็ได้กำไรมา100 กว่าบาท หักเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
ค่ารถค่าน้ำมัน
ค่าไหนค่ารถค่าน้ำมันมอเตอร์ไซค์อ่ะ
ก็เหลือมา100 กว่าบาท แล้วใช้ยังไงบ้าง100 กว่าบาทวันนึงพอ
ก็ของที่เราเหลือขายแล้วก็กินได้ ก็ไม่ต้องซื้ออะไรมากมาย
แล้วของแม่ต้องเอาเงินอะไรมาช่วยไหมหรือว่าท่าน
เพราะของแม่ก็มีเงินที่มีเงิน800 28อ่ะเงินพิการกับเงินคนแก่
ทำไมจะไม่ได้1,000เหนือ90
เขาไม่ให้
เหรอ
แต่เนี่ยได้800เอง
โอ้ จริงๆ90 ก็1,000แล้วนี่
เขายังไม่ได้ ใช่ค่ะถ้า90ไปแล้วเขาจะให้1,000
1,000แต่นี้ได้ 800
อันนี้เขายังไม่ขึ้นให้800แม่ทำไมไม่คุยกับหลวงพ่อเลยอะ แม่
นอนรอความหวัง
ใช่ค่ะ
หวังว่าวันหนึ่ง
หลวงพ่อ
เราจะต้องเดินทาง จากโลกนี้ไปอีกโลกหนึ่ง เรียกว่าปรโลก รู้ไหมปรโลกก็คือไม่ใช่โลกมนุษย์ ไปด้วยคำว่ากุศลกรรมกับอกุศลกรรมที่จะนำพาเราไป ไม่มีใครพาเราไปนอกจาก กรรมที่เราทำไว้ดีกับไม่ดีพาไปในภพน้อยใหญ่จึงมีว่าสวรรค์ มีนรก มีพรหมโลก หรือกลับมาสู่โลกมนุษย์หรือก็นิพพาน แล้วจะไปไหนรู้ไหม จะต้องเดินทางไปไหนเวลาหมดลมหายใจรู้ไหม ไม่รู้ใช่ไหม ไหนลองพุทโธดูดิพุทโธ
แม่ท่องอิติปิโสให้หลวงพ่อฟังดิ
เอาพุทโธก่อนพุทโธไหนดูดิ
วันนี้วันพระด้วยไง
พุท โธ แต่ก็ยังรับรู้อยู่เพียงแต่ว่า
รับรู้แต่ก็คือจำหนูไม่ได้
ฮะ
จำไม่ได้
เราจำใครไม่ค่อยได้ เดี๋ยวมาถามตรงๆโยมมีเงินสำรองไว้ใช้จ่ายอะไรบ้างวัน
ปกติ หนูก็มีเงินสำรองนิดนิดหน่อยๆตัวหนูสำหรับตัวหนูมีไม่ถึงหมื่นเอาไว้สำรอง
ส่วนลูกก็หากินเอง 7,000 อยู่ตรงนั้น
ลูกก็จะให้แค่2,000เดือนหนึ่ง
ลูกยังให้อีกเหรอ
ให้เขาแบ่งให้
โอ้เก่งเนาะ
ลูกเขาให้
5,000 นี่มันใช้ เดือนหนึ่งมันก็
แต่ว่า เขาให้2,000นี่คือถ้ามาเอาที่แม่ไปหนูก็ต้องจดพอสิ้นเดือนเขาก็ต้องจ่ายหนู
ยังไง
อย่างเขา
อ๋อมายืมโยมเหรอ
ค่ะยืมก่อนแม่ยืมก่อนเอาอันนี้ยืน50แต่จด50ยืน60จด60พอถึงสิ้นเดือนหนูก็
อ๋อ
คิดรวมมาเลยเขาก็ให้
อ๋อดีใจนะว่ายังอุตส่าห์ 7,000 ยังเหลือมาสองให้แม่อีก 2,000 อ๋อมายืม โยมไปใช้แล้วมาคืนตอน
ใช่ค่ะ
เงินออก
ใช่ค่ะ ไม่คุยซะแล้ววันนี้วันพระ
อ่ะมันจะช่วยอะไรดีนะตอนนี้ก็แค่
นอนร้อนอะไรเขาเนี่ย
เนาะ รหัสพุทโธเดี๋ยวมีในสวดมนต์ นี่
ชอบ
พระจะมาอยู่บ้านหลังนี้ โดยการใช้สื่อวิทยุเป็นตัวแทน มีสวดมนต์ มีเทศให้ฟัง378 ชั่วโมง78หรือ87แล้ว ลืมแล้ว387นะ1 2 3กิ๊ก เดี๋ยววิทยุจะพูดได้ ตึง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  ลองดูเดี๋ยวสวดมนต์ด้วยกันเอาเลย
โย โส ภะคะวา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธ
ท่องได้ไหม
โต เยนะภะคะวะตาธัมโม
ดูสายตาคน
สุปฏิปันโน ยัสสะภะคะวะโต สาวกสังโฆ
โยมดูไว้นะแก่เจ็บตายนะ
ธั มมยังภะคะวันตังสัทธัมมังสัสสังฆัง อิเม หิสก กาเรหิยะถาระหัง อาโรปิเต หิอภิโปชยามา
ฟังเทศเบอร์ 3
สาธุโนภันเตภะคะวา
ฟังบรรยายธรรม เสียงหลวงพ่อเทศ
ตอนนี้ก็เป็นช่วงที่
จะพาไปสู่